หลวง
ครับ
ไวๆหน่อยฮะถ่านใกล้หมดแล้วฮะ
ใจเย็นใจเย็นครับ
หันหลังหันหลังเออก่อนงี้นี่โอ้เออเออ
ก่อนก่อน ก่อนไหมครับ
เออท่าที่สองนะ
อะไรที่สองมีท่าไหม
เออมีอยากทำท่าไหนทำเลยเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเออ
โอ้ยไอ้เวรไอ้มิตรฐาน
ใจเย็นใจเย็น
แม่งเฮ้ย
ไอ้นี่ก็เฮียก็ฮือลือเต็มที่แล้ว
เอาไอ้นี่กระโดดเข้าไหนเลยเฮ้ย มึงจะไปไหนนะ
ที่ผายทางอยู่ดิ
เออ
แม่งเอ้ย
เออ เพิ่งถ่ายได้สองท่าเอง
ใจเย็นใจเย็นครับ
เอาเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
มึงเดิน
อะไรวะกูเมากูตาฝาดไปเนี่ยหรือว่ามันทำจริงๆวะนะ
คุณตาฝาดไปครับ
เออ
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
โอ้โห
เจ้าบ่าวใจเย็นนะครับเจ้าบ่าวเดี๋ยวตอนนี้ใกล้ๆเริ่มพิธีแล้วเดี๋ยวผมนี่จะเป็นบาทหลวง ยืนนะครับมาด้านหน้านะ
เออ
มาลำดับพิธีตอนนี้
ลูกมานี่ไง
แขกในงานก็มา กันเรียบร้อยแล้วมาเป็นสักขีพยาน
ไป
ผมในนามบาทหลวงอาริยองจ้องจะเย่
ครับ
แม่
ขอเป็นสักขีพยาน
ลูก
ในงานแต่งงานนี้ ผมอยากจะถามคุณเจ้าบ่าวไดโนเสาร์ นางสาว อีนี่กบหรือเขียดเนี่ย กบ
กบ
กบคุณจะรับรักนางสาว
คุณเคโรเคโร
คุณเคโลหรือไม่ครับ นะ บางคนอาจจะฟังไม่เข้าใจนะครับเพราะว่ามันเป็นภาษาสัตว์ขออีกเที่ยวครับ
ใช่ เอ้ย
คุณจะรับรักนางเคโล
กูว่าเจ้าบ่าวเมาแน่เลย
หลับ
ครับ
เอ้ยเร็วๆหน่อยครับ
ทำไมครับ
ผมตดครับ มันไม่ระบายครับ
มึงก็ดมของมึงไปเองมึงยังไม่ชินกลิ่นมึงอย่างเงี้ยล่ะ
เออ เดี๋ยวมันค่อยๆซึมออกทางชุดนี่แหละ
คุณใจเย็นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตถามเจ้าสาว
อาถามเจ้าสาวบ้างนะเจ้าสาวบ้าง
คุณ
เจ้าสาวมีความสุขไหมเนี่ยกูอยากรู้
ทำไมคุณสะบัดสะบอมขนาดนี้ครับ คุณเจ้าสาวครับหรือคุณเคโล คุณจะรับรัก ไดโนเสาร์ตัวนี้หรือไม่ครับ
เขาบอกเขารับ
อะไรนะ
เขารับ
เขาบอกว่าเขารับ
ใช่
ผมขอแสดงความยินดี
ตัดเค้ก charcoal เลยไหมคะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่เค้กชาโคไอ้ ที่หายแดกเพื่อนเจ้าบ่าวแล้ว
ลูก ลูกชาย
เอาลูกชายเหรอ
เฮ้ยไอ้นั่นลงหมดเลยเฮ้ยแฟบเลย
เค้กที่ไหน
มึงช่วย
คุณ แข็งใจไหมครับคุณจะเพิ่งออก
ผ่านเรื่องหมดเลย
คุณจะเพิ่งออกคุณต้องแข็งใจไว้ครับยังไม่ถึงเวลานะครับ
อ่ะ ขออีกรูปหนึ่งได้ไหม
อีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง
ใครสรรหาชุดมาให้ใส่วะกูอยากรู้จังเลย
นอนครับ
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงขอจัดทรงเจ้าสาวแป๊บนะครับ